สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยสูตรจริงใจ 100% นะคะคำนวณนะคะว่าจะเข้าหรือหลุดนะคะ ว่าจะเข้าอย่างที่แอดมินพูดจริงไหมนะคะว่าแม่นจริงไหมคะ โอเคนะคะเราไปรับชมไปตรวจสอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้แอดมินก็ติ๊กมาแล้วนะคะ คือเข้ามา1คู่นะคะคือ82ตรงๆนะคะพี่น้องไม่ได้กลับนะคะ82มาทั้ง VIP พิเศษนะคะมานอยพิเศษนอย VIP นะคะมาล่างหมดเลยนะคะพี่น้อง ดูสิ วิ่งมานะคะวิ่งศูนย์มานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่26เดือน3ปี64นะคะ ฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะ คำนวณ สูตรนี้ก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะคะสูตร2น้อยก็ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังนะคะ2สูตรนี้ก็ขอให้เข้าตลอดนะคะ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ มี8นะคะ8กับ0นะคะ วิ่ง เด่นนะคะ เรามารูด8กันนะคะ80 81 82 83 84 85 8 85หรือ87 88 89เอาอันไหนดีเนาะชอบ89เอา89นะคะถ้าออก8 86 87ก็ ถือว่า ถามว่ามาไหมเพราะว่าเสียงแอดมินพูดก็น่าจะเข้านะคะขอให้เข้านะคะ889นะคะ01 02จะมาอีกไหมเนาะ0เนี่ย03 04 05 08 08 ไม่เอานะคะ 05 เอา 08 มาแล้วมีแล้วค่ะ 0 เอาเป็น 07 ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็มา 09 นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น 4 2 1 3 นะคะ วิ่งเดี่ยวได้นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น 81 นะคะ แล้วก็ 90990 นะคะ แนวทางตัวเลขก็มีขึ้นมีลงนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ แอดมินก็จะย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับค่ะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ คำนวณตัวเลขเด็ดๆมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า